เริ่มเลยนะคะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะ เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่งานปักให้อย่างดีนะ งานสวยมากๆ ตรงนี้จะเป็นงานปักทั้งหมดนะคะ พี่ไม่ใช่งานสกรีนนะ งานนะคะ พี่เป็นคอปกนะคะ พี่และกระดุมมุกนะ พี่ดูนะ แกะได้จริงทุกเม็ดเป็นกระดุมมุกสีเดียวกับตัวเสื้อเลยนะ งานปักสวยๆเลยนะคะ พี่ตัวนี้นะ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่งานของสาวอวบนะ ตัวนี้นะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ลินินผสมฝ้ายผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ ด้านหน้างานปักอย่างดีเลย งานสวยมากๆ ตัวนี้นะคะ พี่ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้านะคะ พี่ 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้นะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาวเสื้อ 27 นิ้ว ให้พี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 นะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่ในป้ายจะติด 52 นะ แต่ว่าของเราวัดนะ หน้าผ้าได้ 50 นะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ ป้ายติด 52 แต่ว่าหน้าผ้า 50 นะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะ มันเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีครีมนะ แต่ถ้าพี่จะเอาตัวสีน้ำตาลเข้มตัวนี้พี่เรียกว่าสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเรียกสีน้ำตาลนะ พี่ดูดีๆนะ สีเข้มกว่าจะเรียกสีน้ำตาลนะคะ พี่ถ้าสีอ่อนกว่าพี่เรียกสีครีมนะ ตัวนี้สีน้ำตาลค่ะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีม่วงนะคะ พี่ตัวนี้เป็นสีม่วงให้พี่แค่229งานสวยมากๆ และแขนใหญ่ใส่สบายนะ สีม่วงค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกสีโอรสนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสี ตัวนี้ถ้าพี่รับนะคะ พี่ตัวนี้มันจะเป็นเขียวอมฟ้านะคะ พี่เป็นเขียวออกฟ้าตัวนี้ถ้าพี่รับขอเรียกสีเขียวนะคะ พี่ตัวนี้นะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงนะคะ พี่มันเป็นสีแดงตุ่นๆนะลูกค้าขอคนเข้าใจนะคะ แม่ค้าขอเรียกสีแดงนะ เพื่อง่ายในการจับนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ พี่ให้พี่แค่229เท่านั้นนะคะ เสื้อลินินผสมฝ้ายคอปกงานปักให้อย่างดีเอาไปแค่229ค่ะ พี่ค่าส่งนะคะพี่29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เสื้อนะคะ พี่ลินินผสมฝ้ายคอปกงานปักอย่างดีกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เสื้อนะคะ พี่ลินินผสมฝ้ายคอปกงานปักอย่างดี ผ้าดีมากๆ งานป้ายอย่างดีนะ ตัวนี้งานเป็นเกรดขายส่งนะคะ พี่ตัวนี้เราไม่มีป้ายห้อยแต่งานเป็นเกรดขายส่งนะ ให้พี่แค่229เท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำนะ เดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีแดงตุ่นๆนะคะ พี่ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเขียวนะคะ พี่ขอเรียกสีเขียวเป็นเขียวอมฟ้านะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีม่วงนะคะ พี่ ตัวนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลนะ ตัวนี้สีเข้มกว่าเรียกน้ำตาลนะคะ พี่สีอ่อนกว่าเรียกว่าสีครีมนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีขาวค่ะ สีนี้เป็นสีกลีบบัวนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ พี่ให้พี่แค่229เท่านั้นงานสวยมาก